เลาะหาอยู่เลาะหากินวันนี้นะครับผมอ้ายกรุงจะพาไป ไหว้พระที่วัดถ้ำมังกรทองนะครับผมไปกันเลยครับ
ถ้ำมังกรทอง ตั้งอยู่บนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำแควน้อยนะครับห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรีเพียงแค่ สาม กิโลเมตร ตามทางรถยนต์สายกาญจนบุรีด่านมะขามเตี้ยนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงทางเข้าวัดถ้ำมังกรทองแล้วนะครับผม เรา เดินทางไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงทางขึ้นถ้ำมังกรทองแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปพร้อมกับ อ้ายกรุงได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็เดินขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ก็ ตัวบันไดถ้ำมังกรทองนะครับผม มีทั้งหมดประมาณ เก้าสิบห้า ขั้นนะครับผมสองฝั่งบันไดนะครับเป็นรูปมังกรทองชูหัวขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยๆเดินขึ้นไปนะครับผมก็มีประชาชน ทุกๆท่านนะครับที่ มีความศรัทธานะครับผมก็ได้ขึ้นมาทำบุญนะครับผม บริเวณถ้ำมังกรทองนี้ เยอะแยะไปหมดนะครับผม ก็เดี๋ยวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมขึ้นไปเรื่อยๆดูว่า มันจะเหนื่อยหรือเปล่านะครับว่า ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาครึ่งทางแล้วครับผมไปตามอ้ายกรุงมาเลยครับ สำหรับถ้ำมังกรทองนะครับผมเป็นถ้ำขนาดเล็กนะครับผมมีรูปสิงโตนะครับผมติดอยู่กับแท่งหินใหญ่ตรงกลางปากถ้ำนะครับผม ภายในถ้ำมีซอกหินสลับซับซ้อนสวยงามนะครับผม บริเวณถ้ำมังกรทองนะครับผมมีวัดถ้ำมังกรทองนะครับผมสร้างขึ้นเมื่อ ประมาณนะครับผมปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นอกจากวัดถ้ำมังกรทองแล้วนะครับสถานที่ท่องเที่ยว แห่งนี้ยังมีจุดที่น่าสนใจนะครับผม เช่นนะครับผม การแสดงแม่ชีลอยน้ำซึ่ง เป็นการแสดงที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศนะครับผม การเดินทางมาไม่ยากนะครับผมคือใช้เส้นทางรถยนต์สายกาญจนบุรีด่านมะขามเตี้ย ระยะทาง สามถึงสี่ กิโลเมตรนะครับผมหรือนะครับผม สามารถเดินทางโดยทางเรือตามลำน้ำแควน้อยนะครับผมประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับผม แล้วเดินเท้าอีกประมาณ หนึ่ง กิโลก็จะถึงวัดถ้ำมังกรทองนะครับผมตอนนี้เราก็ เดินทางขึ้นมาถึง ข้างบนถ้ำมังกรทองแล้วนะครับผมอพอดีตอนนี้มีการทำบุญอยู่ข้างบนมีประชาชนเยอะแยะนะครับ